สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่ระบบ luckyshop วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการแอดสินค้าเข้าสู่ระบบ luckyshop ง่ายๆ ดังนี้นะครับ ก่อนอื่นขอให้ทุกท่านนะครับ มองไปที่ซ้ายมือนะครับ เมนูด้านข้าง เราจะเห็นนะครับไอคอนที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นรูปรถเข็นนะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เราก็จะเห็นเมนูที่อยู่ในรถเข็น ช่องนี้ครับเมนูที่เมนูที่อยู่ในรถเข็นนะครับ สำหรับท่านที่เป็นคนใหม่เข้าสู่ระบบในการแอดสินค้าครั้งแรกนะครับ ชิ้นแรก ท่านจะต้องตั้งค่าขนส่งระดับร้านค้าก่อนนะครับ ซึ่งจะอยู่เมนูที่สองครับ ตั้งค่าขนส่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะแอดสินค้าเข้าไปอยู่ในระบบ luckyshop คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับจะเราจะเข้าสู่หน้าต่างนี้นะครับ ผมขออนุญาตติ๊กออกก่อนนะครับนะครับ เข้ามาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ คือการแอดยี่ห้อขนส่งที่เราสะดวกนะครับ ในการจัดส่งให้กับลูกค้าของเรานะครับ ในที่นี้ผมเลือกไปรษณีย์ไทยกับเคอรี่นะครับ เพราะว่าผมสะดวกแล้วก็ใกล้บ้าน สามารถจัดส่งให้กับลูกค้าได้นะครับ ก็จะเป็น choice สอง choice ของผมเท่านั้นนะครับ ใครจะมีมากกว่านี้ก็ได้ครับ ต่อมาครับเลือกค่าเริ่มต้นนะครับ ค่าเริ่มต้นคืออะไร เวลาคนหยิบสินค้าของผมนะครับ เข้าสู่ตะกร้าจ่ายตังค์มันจะคำนวณค่าขนส่งมาด้วยนะครับ ดังนั้นผมจะต้องการให้มันคำนวณไปรษณีย์ไทยก่อนนะครับ มันจะมีเมนูให้เลือกเป็น dropdown นะครับ มันก็จะมี choice เลือกว่าไปรษณีย์ไทยกับเคอรี่นั่นเองนะครับ แต่ว่าค่าเริ่มต้นมันจะโชว์ที่ไปรษณีย์ไทยก่อนนะครับ จากนั้นครับกดบันทึกครับ ระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ทำเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ในการตั้งค่าขนส่งนะครับ แล้วก็ตรวจทานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าค่าเริ่มต้นนะครับ ได้ถูกนะครับ ติ๊กไว้ช่องไหนถูกที่เราต้องการหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ถูกก็ติ๊กรอบหนึ่งแล้วกดบันทึกครับ โอเคนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการการเพิ่มสินค้าของเรานะครับ ลงในระบบ luckyshop นะครับไปหัวข้อที่สี่นะครับ เพิ่มสินค้าของคุณขายในระบบนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนมีสินค้าไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสินค้าที่เราจะมาขายกับ luckyshop นะครับ เราจะต้องรู้ก่อนว่าสินค้าของเราจัดอยู่ในหมวดหมู่อะไร เช่น ของผมเป็นเสื้อผ้าเอ่อของผมเป็นเสื้อผ้าผู้ชายนะครับ ผมก็จะเรียกเสื้อผ้าแฟชั่นชายครับแต่ถ้าของผมนะครับเป็นนมผงสำหรับเด็กนะครับ ผมก็จะเลือกสินค้าแม่และเด็กของเล่น แล้วก็สินค้าแม่และเด็กนะครับ ถ้าสินค้าของผมเป็นอาหารเสริมนะครับ ผมก็จะเลือกหมวดหมู่อาหารเสริมครับ โอเคนะครับ ในที่นี้นะครับผมทำตัวอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ชื่อสินค้าไปชื่อว่าทดสอบนะครับ รายละเอียดสินค้าย่อยนะครับ ผมก็ ตรงนี้รายละเอียดสินค้าย่อยไม่ต้องยาวนะครับ ไม่ต้องยาว แล้วก็ชื่อสินค้าไม่ต้องยาวนะครับ บางคนใส่สรรพคุณมาโอ้โหยาวมากนะครับ เอาแค่ชื่อสินค้าก่อนนะครับ เพื่อการ search ค้นหานะครับ แล้วก็ใส่ยี่ห้อหากมี ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือรายละเอียดทั้งหมดของสินค้า ใส่ไปให้มากที่สุดเท่าที่เราจะที่เราจะทำได้นะครับ เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยนะครับ เกิดการตัดสินใจซื้อสินค้าของเรานะครับ ข้อมูลสินค้าสำคัญมากนะครับ ในการตัดสินใจนะครับ เป็นประโยชน์ของเราด้วย ต่อมาครับช่องที่สองคือรายละเอียดข้อมูลทางเทคนิค เช่น อาจจะสินค้าของเราอาจจะมีเป็นเรื่องของโซฟาเฟอร์นิเจอร์ มี น้ำหนัก มีส่วนสูงความกว้างเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอาหารเสริมก็จะมีส่วนผสมต่างๆ มี อย. เลขที่ อย. นะครับกำกับไว้ด้วยช่องนี้ ครับ ต่อมาครับก็จะเป็นเรื่องของราคาที่เราเสนอให้กับ Lucky Shop มีอยู่สองประเภทด้วยกัน นะครับ ในฐานะเราเป็นเจ้าของแบรนด์นะครับที่เราจะต้องวางขายกับ Lucky Shop เราพึงพอใจจะขายราคาส่งให้กับ Lucky Shop เท่าไหร่ เช่นผมสินค้าผมตีต่างนะครับ เป็นสบู่นะครับ ผมต้องการขายสบู่ยี่ห้อนี้นะครับ ก้อนนี้นะครับสรรพคุณดีมาก ห้าร้อย บาทให้กับ Lucky Shop เมื่อขายสินค้าได้ Lucky Shop จะโอน ห้าร้อย บาทนะครับ ต่อชิ้นนะครับให้กับผม นี่คือราคาขายส่งที่เราพึงพอใจ นะครับ ราคาที่ผมจะกำหนด ให้ขายบนเว็บของ Lucky Shop นะครับ ไม่เกินนี้นะครับ คนที่มาขายยี่ห้อนี้ก็จะไม่เกินนี้เหมือนกันครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ มันก็จะมีส่วนต่างอยู่ สองร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งบริษัท Lucky Shop จะเอาไปทำการตลาดนะครับ โดยการแชร์ สองร้อยห้าสิบ บาท มาเก็ตตรงนี้นะครับ ให้กับผู้ที่ขายสินค้าสบู่ของผมได้นั่นเองนะครับ แล้วก็แชร์ส่วนต่างตรงนี้ให้กับผู้ซื้อหรือผู้บริโภคที่ซื้อสบู่ของผมนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ แพลตฟอร์มของ Lucky Shop เนี่ยนะครับ เป็นแพลตฟอร์มสำหรับคนที่มีสินค้ากับไม่มีสินค้า คนที่มีสินค้า และคนที่ไม่มีสินค้าก็สามารถ แชร์แพลตฟอร์มให้เกิดผู้บริโภคแล้วมาซื้อสินค้านะครับ เขาก็จะได้ cashback ส่วนต่างกำไรนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นต้น ดังนั้น ผมมีส่วนต่าง สองร้อยห้าสิบ บาทเป็น gap นะครับ ถ้า Lucky Shop แบ่งเป็น แบบนี้นะครับ ยกตัวอย่าง สองร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท Lucky Shop แบ่งให้เป็น cashback นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สมมตินาย A นาย B นาย C เป็นนักศึกษาขายสบู่ของผมได้นะครับ หนึ่งก้อน เขาก็จะได้ก้อนละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ และถ้ามีนายกนายขอมาซื้อนายมีร้านนาย A มาซื้อร้านนาย A นะครับเขาก็จะได้ Lucky Point นะครับ เป็นเหมือนเป็น coin นะครับเป็น coin สะสมเป็นเงินสะสมนะครับในที่นี้เราเรียกว่า Lucky Point หนึ่ง point เท่ากับหนึ่งบาทนะครับบริษัทอาจจะแบ่งเป็น หนึ่งร้อยบาทนะครับแบ่งเป็นห้าสิบบาทเป็น Lucky Point ให้อยู่ในนี้นะครับตรงนี้เป็นต้น นะครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมแบ่งสองร้อยห้าสิบบาทให้เข้าใจเฉยๆนะครับไม่ได้อาจจะไม่ได้แบ่งตามนี้นะครับที่เหมือนที่ผมอธิบายนะครับเพียงแค่ให้รู้ว่า บางคนอาจจะเพิ่มมาห้าร้อยบาทตรงนี้อาจจะเป็นห้าร้อยห้าสิบบาทห้าสิบบาท Lucky Shop เนี่ยนะครับบริษัทก็จะเอาห้าสิบบาทเนี่ยเอาไปจ่าย Cashback Lucky Point ตรงนี้เป็นต้นนะครับแต่ถ้า gap ตรงนี้มันมีช่วงว่างห่าง gap สูงนะครับคนที่ขายสบู่ของผมเนี่ยหนึ่งก้อนร้อยห้าสิบบาทเขาก็ happy นะครับเขาก็อยากจะขายสบู่ของผมตรงนี้นะครับถ้าระบบของเราเนี่ยเข้าไปในภาคการศึกษาของสถาบันด้วยนะครับแล้วก็ถ้านักศึกษาทั่วประเทศนะครับซื้อสินค้านี้เอาไปใช้เขาก็จะได้เงินกลับ นะครับได้ทั้ง cashback แล้วก็ได้ทั้ง Lucky Point ดังนั้นตรงนี้สำคัญมาก gap ของราคาที่จะเสนอขายบนหน้าเว็บแล้วก็นะครับขายส่งให้กับ Lucky Shop ครับ โอเคครับต่อมาก็จะมาเรื่องของขนส่งนะครับ ทีนี้ผมเรียกไว้ไปรษณีย์ไทยกับเคอรี่มันก็จะโชว์ตรงนี้ที่ผมบอกว่าให้ตั้งค่าร้านค้าเพื่อที่มันจะมาโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับผมขออนุญาตกลับมาหน้านี้ครับ หน้าตั้งค่าร้านค้าขนส่งนะครับสักครู่นี้ผมเรียกไปรษณีย์ไทยกับเคอรี่นะครับขอย้อนกลับมานะครับ ขอไปที่หน้า add สินค้านะครับขออนุญาตกลับมาหน้านี้ครับ ก็จะโชว์ไปรษณีย์ไทยกับเคอรี่นะครับตรงนี้เราจะสามารถกำหนดราคาชิ้นต่อชิ้นนะครับชิ้นที่หนึ่งครับ สบู่ก้อนนี้ผมจะค่าขนส่งผมจะเริ่มต้นชิ้นก้อนแรกนะครับสี่สิบบาท นะครับถ้าเป็นชิ้นถัดไป นะครับก้อนที่สอง ยี่สิบห้าบาทก้อนที่สามก็ยี่สิบห้าบาทนะครับเป็นต้นไปยี่สิบห้าบาท หรือถ้าเป็นสินค้าที่เป็น ไอ ที สินค้าที่มีราคาสูงนะครับอาจจะไม่เก็บค่าขนส่งส่งฟรีครับตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาระบบก็จะไม่คำนวณค่าขนส่งนะครับค่าขนส่งกับค่าราคากับราคาส่งของสินค้าระบบจะทำบริษัทนะครับจะทำการคำนวณ แล้วก็จะโอนกลับมาให้กับ เจ้าของสินค้าคนนั้นๆนะครับตามบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับรอบดิว ต่อมาครับสินค้าตัวนี้มีช่วงอายุที่แนะนำหรือไม่นะครับถ้ามีก็กำหนดได้ครับแล้วก็สินค้าของ เรานะครับ มีเพศไหมเช่นเป็นสินค้าเฉพาะนะครับเพศเช่นผ้าอนามัย นะครับหรือเป็นอาหารเสริมสำหรับท่านชายเราก็เลือกเพศได้นะครับ ต่อมาครับสินค้าที่เป็น การ add รูปภาพนะครับหัวข้อต่อมาเป็นการ add รูปภาพแล้วนะครับรูปภาพผมขออนุญาตกลับมาที่ตัวอย่างหน้านี้นะครับอันนี้ผมขอเรียกเป็นรูปหลักนะครับอันนี้เป็นรูปหลัก นะครับตรงนี้เป็นรูปรองสามารถใส่รูปรองได้ห้ารูปนะครับ ขออนุญาตกลับมาหน้า add สินค้าครับ รูปหลักนะครับขนาดของรูปภาพเจ็ดร้อยสามสิบคูณเจ็ดร้อยหกสิบพิกเซลครับ รูปรองเช่นกันครับรูปรองสามารถใส่ได้ห้ารูปครับ นะครับเป็นไฟล์ JPEG นะครับ ขนาดตามนี้เลยถ้าใครไม่รู้นะครับก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นต้นฉบับแบบนี้ครับเป็นขนาดคลิกขวาบันทึกนะครับเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรา นะครับ กดบันทึกครับ แล้ว ผมอธิบายแบบนี้ครับกลับไปที่ Photoshop นะครับผมขอเปิด Photoshop ผมขึ้นมาเปิดรูปภาพที่เซฟสักครู่นี้มันจะเป็นไฟล์ พี เอ็น จี นะครับพื้นหลังจะเป็นโปร่งโปร่งใสนะครับ ผมเลือกสินค้าของผมสมมติอันนี้เป็นสบู่นะครับ ผมเลือกรูปนะครับลากมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ ย่อรูป นะครับรูปนี้ก็จะเป็น layer ที่สองนะครับเป็น layer นี้ นะครับผมจะลากรูปนี้นะครับ กดค้างนะครับเมาส์ค้างแล้วก็ลากลงมาให้อยู่ใต้ layer สี่ นะครับมันก็จะโชว์โลโก้ขึ้นมาแล้วอันนี้ก็จะเป็น layer บนแทนนะครับ layer ห้าก็จะเป็นรูปตรงนี้ นะครับแล้วก็กด save แค่นั้นกด save ครับเป็นไฟล์ JPEG ครับ นะครับขนาดไม่ต้องไปแก้มันแล้วครับ โอเคครับผมขออนุญาตกลับมาหน้านี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นขนาดที่เราทำไว้เป็นต้นแบบให้ นะครับ สินค้าเรามีสีไหมมีก็ใส่ลงไปนะครับขนาดมีไหมมีก็ใส่ลงไปนะครับจำนวนสต็อกสำคัญมากทุกคนต้องมีนะครับเช่นผมต้องการจะขายสบู่ของผมใน luckyShop ห้าร้อย ก้อนเท่านั้นนะครับผมก็จะใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับจำนวนสต็อกสามารถปรับได้ตลอดเวลานะครับ จากนั้นกดบันทึกครับ ระบบจะทำการส่งข้อมูลไปยังบริษัทนะครับ บริษัทจะใช้เวลาในการ add อนุมัตินะครับดูส่วนต่างของ gap ราคาตรงนี้เพื่อเอาไป เอาไปใช้ใน Lucky Cashback นะครับแล้วก็ Lucky Point แล้วก็ส่วนต่างๆด้วยระบบก็จะคำนวณว่าคนซื้อสินค้าของเราสบู่ก้อนนี้จะจ่ายให้กับคนขายหรือคนที่มาซื้อเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับตรงนี้เป็นต้น นะครับ โอเคครับเมื่อเราทำการส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับสินค้าของเรานะครับ เราก็มาที่รถเข็นนะครับเรามาดูรายการสินค้าของฉันตรงนี้ครับคลิกเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีรายการของเราเกิดขึ้นตรงนี้ นะครับชื่อสินค้าแล้วก็ชื่อรองสินค้านะครับก็สถานะ รอการอนุมัติหากอนุมัติแล้วมันก็จะบอกว่าอนุมัติแล้วนะครับจำนวนสต็อกที่จะขายใน luckyShop สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับ ปรับสต็อกได้ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะแก้ข้อมูลนะครับผมต้องการแก้ข้อมูลสินค้าตัวนี้นะครับ ผมก็สามารถมาแก้นะครับ แต่ถ้าเราแก้ราคาเมื่อไหร่ มันจะกลับไปที่การอนุมัติอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็ต้องรอการอนุมัติจากบริษัท luckyShop โอเคนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับในการแอดสินค้า นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ